สัจธรรมว่างมีครั้งที่หนึ่งร้อยสาม เรื่องผู้มีความรู้กับผู้ตื่นรู้ ท่านคงโหย่วฮันเหยินเมตตา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนที่เคารพรัก พวกเราพบกันในความว่าง ความว่างมีไร้ขอบเขต ข้างในความว่างมีอัตตารับรู้ก็คือธรรมลักษณ์ ถ้าไม่มีการจำเข้ามา ความว่างของพวกเราก็ใช้การไม่ได้ แน่นอนต้องมีการจำธรรมลักษณ์อยู่ในอัตตารับรู้ จึงเกิดสภาวะต่างๆเปลี่ยนแปลงออกมา ก่อนอื่นขอจุดประกายปัญญาให้พวกเรา มนุษย์คนเรามีการศึกษามาก คนที่รับประกาศนียบัตร ปริญญาบัตรหลายใบ ใบประกาศเกียรติคุณ ใบรับรองชำนาญการสาขาวิชาต่างๆ เป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เป็นพหูสูตร เป็นผู้มีความรู้มาก ล้วนจดจำรูปลักษณ์อยู่ข้างในอัตตารับรู้ แปลเปลี่ยนเป็นสภาวะออกมา เขาไม่ใช่ผู้ตื่นรู้ ผู้ตรัสรู้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ พวกเราจึงเรียกพวกเขาว่าผู้มีความรู้มาก ก็คือมีการศึกษาสูง ศึกษามาก เก็บแฝงการจดจำศิลปะวรรณคดีของเสียงและรูปมากมาย จึงเรียกพวกเขาผู้มีความรู้ แล้วอะไรเรียกว่าผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้คือผู้รู้แจ้งที่ยิ่งใหญ่ รู้และเข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่ง สามารถมองทะลุเห็นชัดเจน สามารถขจัดวิถี สามารถผันวิถี เป็นวิถีแยบยลมีไม่มี มีไม่มี เรียกว่าวิถีแยบยลไร้ขอบเขต แยบยลมีว่างแท้ ว่างแท้แยบยลมี ชีวิตคนเราเวียนว่ายมาเป็นอนันตชาติแล้ว ทำไมต้องเวียนว่ายตายเกิด ก็คือจำความมี คนที่มีความรู้มาก จำแต่ความมีมาก มีความรู้มาก ยึดติดความมี ก็ต้องเวียนว่าย ต้องเกิดตายไม่สิ้นสุด ถูกเผาและถูกฝังไม่หยุด รับกรรมตอบสนองไม่หมด เขาแค่เรียนหนังสือมากเท่านั้นเอง หนังสือค้างอยู่ในสิ่งรับรู้ ซ้อนกันเป็นชั้นๆติดขัดอยู่ เกิดเป็นภาวะมโนวิญญาณ เป็นสภาวะของความรู้ เรียกว่าผู้มีความรู้ เธอจะเป็นผู้มีความรู้ เป็นแพทย์ที่โด่งดัง ผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อเสียง ผู้ชำนาญการเฉพาะทาง ล้วนคือผู้มีความรู้ ผู้มีความรู้ก็คือเขาจะจดจำพวกชื่อรูปลักษณ์ต่างๆได้แม่นยำ จำอย่างลึกซึ้งชัดเจน แต่เขายังอยู่ในการยึดติด ยังมีอุปสรรคด้านวิถีขวางกั้นไร้ขอบเขต ดังนั้นพวกเราต้องมาทำความเข้าใจ ทำอย่างไรไม่ต้องเวียนว่าย จะไม่ต้องเวียนว่าย ต้องเป็นผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้ก็คือผู้ที่มองเห็นอย่างทะลุปลุกโปร่ง รู้ว่ามีนี้คือมีไม่มี ว่างนี้คือว่างไม่ว่าง แก่นแท้เดิมทีของมัน คือหนึ่งแก่นแท้หนึ่งลักษณ์รวม บนท้องฟ้า บนผืนดิน สรรพสิ่งสรรพรูป สรรพปรากฏการณ์ ตึกอาคารต่างๆ เป็นหนึ่งลักษณ์รวม ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ตั้งแต่ร่างกายของเรา รูปลักษณ์บนฟ้า รูปลักษณ์บนดิน สรรพรูปและวิถี ล้วนคือมีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี หนึ่งลักษณ์รวม ผู้ตื่นรู้เมื่อจำรูปลักษณ์ทั้งปวงเข้าไป จะไม่อุดตัน จะไม่ติดค้าง ทั้งหมดที่จำเข้าไป ผันมันกลับมามีไม่มี สิ่งที่จำเข้าไปทั้งหมดแน่นอนต้องออกมา มีเข้ามีออก มีเข้ามีออกนั้นเรียกว่ามีไม่มี ข้างในความว่าง อัตตารับรู้นั้นเรียกว่ามีไม่มี แก่นกลมสมบูรณ์ แก่นว่างแท้ โฉมหน้าดั้งเดิมที่แท้จริง หนึ่งลักษณ์รวมดั้งเดิม เรียกว่า แก่นยุติธรรม แก่นหลักธรรมสากล เรียกว่ากลับสู่ศูนย์กลางการขับเคลื่อนของชีวิต มันมีชีวิต มันกลม มันไม่ใช่สามเหลี่ยม นี่เรียกว่าผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้คือผู้ที่พ้นเวียนว่าย ไม่อยู่ในสามโลก ไม่อยู่ในธาตุทั้งห้ามารับโทษ ไม่กลัวกลิ้งอยู่ในธาตุทั้งห้า ไม่ถูกเผาถูกฝังอยู่ในธาตุทั้งห้า ผู้ตื่นรู้คือผู้รู้แจ้งอย่างลึก รู้อย่างทะลุทะลวง เห็นชัดเจนปลุกโปร่ง ทะลุฟ้าทะลวงดิน ทศทิศกลมสมบูรณ์ ไม่มีมา ไม่มีไป ไม่มีที่หมายแล้ว ไม่มีที่หมาย ก็มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี เรียกว่าผู้ตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่ มหาบุรุษผู้ตื่นรู้ ผู้ตรัสรู้ ต้องเข้าถึงมีไม่มีเท่านั้นจึงจะเป็นผู้ตื่นรู้ ถ้ายังเข้าไม่ถึงมีไม่มี เป็นแค่ผู้มีความรู้มาก เพราะเธออ่านพระสูตรคัมภีร์มากมายอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ เธอก็คือผู้มีความรู้ เธอจำความหมายของพระสูตรคัมภีร์ ความหมายของตัวอักษรตัวหนังสือ เก็บไว้ในสิ่งรับรู้เต็มไปหมด ข้างในก่อเกิดนิสัย อนุสัย ความเคยชิน การยึดมั่นถือมั่น ถือทิฏฐิของเธอติดอยู่ข้างใน ผู้มีความรู้จำเข้ามาอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ติดอยู่ ติดอยู่ไร้ขอบเขต แล้วคิดออกมา พูดออกไป มองออกไป และกระทำออกมา เธอคิดว่าสิ่งนั้นเป็นของจริง คนเรานี้หลงและตามัว ชอบเป็นผู้มีความรู้ ไม่เคยคิดที่จะเป็นผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้ก็คือไม่ต้องถูกเผา ไม่ต้องถูกฝัง ไม่ต้องเวียนว่าย ไม่ต้องเกิดตาย โลกของเรามาได้อย่างไร ทุกท่านลองแจ้งดู โลกของเรามาจากสิ่งที่เราจำเข้าไปข้างในสิ่งรับรู้ ติดอยู่ข้างในเป็นปัจจัยเกิดแล้วเปลี่ยนแปลงออกมา ติดอยู่ข้างในอัตตารับรู้ มีเข้าไม่มีออก มีเข้าไม่มีออก เรียกว่าผู้มีความรู้ ส่วนมีเข้ามีออกเรียกว่ามีไม่มีว่างไม่ว่าง เรียกว่าผู้รู้แจ้ง ผู้อย่างรู้ล้ำลึก พวกเราจะเป็นมหาบุรุษผู้ตื่นรู้แจ้งตื่น หรือจะเป็นผู้มีความรู้ที่ศึกษาเล่าเรียนหนังสือมากมาย หนังสือทุกประเภทเธออ่านหมด อะไรอะไรเธอก็รู้ อ่านหนังสือเจ็ดแปดคันรถ หนังสือล้วนเป็นวิถีแห่งจิตใจ อ่านจำอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ ในอัตตารับรู้ติดขัดไร้ขอบเขต เกาะติดอยู่กับหนังสือ คิดว่านั่นเป็นของจริง คิดว่าเป็นของแน่นอน ไม่รู้ว่ามันเกิดจากการกระทำของวิถีแห่งจิตใจ ล้วนคือวัตถุ วัตถุ วัตถุ เธอเข้าใจไหม ใจคือวัตถุ วัตถุคือใจ พวกเราบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ต้องเป็นผู้ตื่นรู้ รู้แจ้ง ไม่ใช่เป็นผู้มีความรู้ เธอศึกษาพระสูตรคัมภีร์มากมาย อ่านหนังสือมามากมาย เธอเป็นผู้มีความรู้ แต่ผู้ตื่นรู้ ผู้ตรัสรู้หรือพุทธะ คือ ผู้ที่ไม่มีที่ใดไม่ว่าง ไม่มีที่ใดไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี ครอบคลุมฟ้าดินจักรวาล สัพพรูปลักษณ์ทั้งหมดอยู่ในสิ่งที่อัตตารับรู้ องค์เดิมที่เคารพรัก พุทธะในอนาคตทั้งหลาย เธอได้ถามองค์เดิมไหมว่า เธอจะเป็นผู้ตรัสรู้ เป็นผู้ตื่นรู้ หรือจะเป็นผู้มีความรู้ ลองทำความรู้แจ้งสักหน่อยดีไหม ถ้าเธอคิดว่าต้องเล่าเรียนอ่านหนังสือมากๆ จึงบรรลุพุทธะได้ แล้วคนที่ไม่อ่านหนังสือ ก็ต้องตกนรกใช่หรือไม่ การจะบรรลุพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปราชญ์อริยะ ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือมากมาย แต่ต้องมีญาณตื่นรู้ มีญาณแจ้งตื่น ต้องรู้แจ้ง เขาสามารถขจัดรูปลักษณ์ สามารถผันรูปลักษณ์ ไม่ห่างรูปลักษณ์ ใช้รูปลักษณ์แต่ไม่ยึดติดรูปลักษณ์ เป็นรูปลักษณ์แยบยล วิถีแยบยลไร้ขอบเขต เธอมาได้อย่างไร ต้องมีสภาวะหนึ่ง ต้องมีที่มาที่ไป แต่ละคนมีชะตาชีวิต มีชะตากรรมไม่เหมือนกัน ที่เป็นปัจจัยที่เป็นกรรมสนอง เพราะความจำของเขาอยู่ที่นั่น ปลอมไม่ได้ ไม่มีใครบงการ มันเป็นเรื่องของหลักธรรมสากล เป็นกฎของธรรมชาติ ขอเรียนถามพี่ๆน้องๆผู้ร่วมบำเพ็ญที่เคารพรักทั้งหลาย องค์เดิมของเธอต้องการเป็นผู้ตื่นรู้ ผู้ตรัสรู้ เป็นพุทธะ เป็นผู้เข้าใจอย่างทะลุทะลวงล้ำลึก เป็นผู้สว่างไสว เป็นผู้รู้แจ้ง ผู้หลุดพ้นการเกิดตาย เป็นผู้ไม่เกิดไม่ตาย เธอต้องเข้าถึง มีไม่มี ว่างไม่ว่างแล้วเท่านั้น หรือเธอจะเป็นผู้มีความรู้ เธอก็พิจารณาดู ถ้ายังยึดมี ก็คือผู้มีความรู้ ก็คือใจ ส่วนมีไม่มี เรียกว่าผู้ตื่นรู้ เรียกว่าญาณ ความจริงเป็นเช่นนี้ อยู่ที่หนึ่งความคิดของเรา ผู้มีความรู้ ไม่กี่สิบปีก็ไม่มีแล้ว ยังอยู่ในท่ามกลางของการเกิดตาย อยู่ในการเวียนว่าย อยู่ในกฎแห่งกรรม ดังนั้นชีวิตของเราจะแสดงออกอย่างไร ชีวิตจะอยู่เหนือสรรพสิ่งได้อย่างไร ชีวิตจะสาดส่องแสงสว่างไสวอย่างไร ชีวิตสามารถกลมสมบูรณ์ไร้อุปสรรคได้ ก็ต้องเป็นผู้หลุดพ้น เป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้มีไม่มีว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างมีไม่มี จึงอธิบายหัวใจสำคัญให้พวกเราเข้าใจ ประเด็นนี้สำคัญมาก เธออ่านหนังสือมากมาย เธอไปศึกษาจิตใจของคนอื่น เธอไม่ศึกษาค้นคว้าพุทธจิตธรรมญาณตน มีไม่มี ว่างไม่ว่าง เธอไม่ไปศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจอัตตารับรู้ในธรรมญาณ สิ่งนี้จึงเป็นของจริง ไม่สามารถห่างจากสิ่งนี้ตลอดกาล ถ้าไปศึกษาใจคน เป็นความมี เป็นแค่ผูกบุญสัมพันธ์กุศลเท่านั้น ไม่สามารถทำให้เธอบรรลุพุทธะ ไม่สามารถแจ้งเห็นญาณ วันนี้จึงมาให้พวกเราได้เข้าใจถึงความแตกต่างของผู้มีความรู้กับผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้ก็คือผู้ตรัสรู้ เรียกว่าพุทธะ หวังว่าพวกเราเป็นผู้ตื่นรู้ เลือกที่จะเป็นพุทธะกัน หากพูดไม่สมบูรณ์ โปรดให้อภัย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก สวัสดี